สวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูตัวเจ้า ยี่ห้ออะไรแดง NSX รุ่น ExtremeEdition ใช่ไหมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง NSX ExtremeEdition ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับตกภาษาอังกฤษครับ <laughs> โอเค ทรง body ดูเหมือนกับ รุ่น NSX 3 NSXT นะครับ ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือผมจะมั่วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่รูปทรงคล้ายๆกันนะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นหลอดSFQ ใช่ไหม SFQ 60 ดูทรงหลอดคล้ายๆหลอด 50.2 D โดมเลยนะครับก็ ตัวนี้หลอด ลูเมนค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ลูเมนหลอดจะค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึง3หลอดก็อันนี้ก็อยู่ที่ 10,000 ลูเมนนะครับ ก็ อันนี้นะครับก็คือลูกค้าทำเสียมานะ ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับก็คือสวิตช์ ท้ายเสียนะครับสวิตช์ท้ายเป็นแบบนี้ สวิตช์ท้ายก็คือสวิตช์ด้านในนะครับนี่แบบนี้เลย แบบนี้นะ ตัวนี้คือตัวที่ถอดออกมานะครับ สะพานไฟภายในสวิตช์น่าจะขาดแต่เวลากดมันยังได้ปกตินะครับอย่างเงี้ย ไอตัวสัมผัสหน้า contact ด้านในนะครับด้านในสวิตช์อีกทีหนึ่งนะ น่าจะมีปัญหานะครับก็เลย ทำให้กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะ ก็ เจ้าตัวไฟฉายตัวนี้ก็กลับมาทำงานได้ปกตินะครับไม่มีอะไรที่มันเสียหายมากมายนะครับก็ สวิตช์ท้ายเสียไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับก็คือซ่อมได้เปลี่ยนได้ใหม่นะครับ กับเจ้าไฟฉายรุ่นนี้นะครับNSX ExtremeEdition นะครับ พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง <laughs> ขยันพูดซะด้วยนะผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูโหมดการทำงานของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ เปิดไฟแฟลชไปทำไมไฟหน้าโอเค นี่นะครับ อันนี้เป็นโหมด1โหมด2โหมด3โหมด4โหมด5นะครับ มันก็วนลูปมันก็มีอยู่5ระดับแสงอันนี้คือโหมด1 2 3 4 5 เอานะ กดทดสอบ double click เข้าเทอร์โบนะครับ1 2 3เข้า strobe นะครับ ตอนนี้จะมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายดูไม่ค่อยสว่างผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยสว่าง นะครับมันสว่างไม่กันสว่างน้อยๆนะครับไม่เยอะมากนะ พอให้เห็นเหลือบๆตอนไฟมืดๆนะครับ ตอนถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดไฟดับนะในบ้านไฟดับตอนกลางคืนนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่า จะเห็นค่อนข้างชัดนะครับนี่ผมคุมให้ดูแบบมิดๆเลย ดูผ่านกล้องเป็นแสงสีน้ำเงินขึ้นอยู่นะ ก็เห็นได้ในระดับหนึ่งนะ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าไฟท้ายมันสว่างน้อย โรงงานน่าจะตั้งใจให้ทำมาเป็นให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือหมดเหมือนกับประหยัดไฟนะครับ จะได้ไม่ต้องสูบแบตเตอรี่นะ นี่นะครับ ลูกเล่นฟังก์ชันอื่นๆก็น่าจะคงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ driver นะเปลี่ยนแค่สวิตช์ท้ายอย่างเดียวก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ มี5ระดับแสงนะครับ กด double click เข้าเทอร์โบนะครับ แล้วก็ กด3ครั้งคือเข้า strobe 1 2 3นะครับ ตัวนี้ 10,000 ลูเมน เป็นตัวที่น่าใช้นะเล็กๆเล็กๆ 10,000 ลูเมนนะครับ เล็กๆ 10,000 ลูเมนก็ถือว่าค่อนข้างจะ สว่างและร้อนแรง ร้อนแรงหมายถึงตัวไฟฉายอะร้อนแรง <laughs> เปิดแป๊บเดียวเนี่ยหัวตรงคีบระบายนะเห็นสังเกตไหมคีบระบายเขาจะมีเยอะมากเลยสำหรับเจ้าไฟฉายรุ่นนี้นะยี่ห้อนี้นะครับ เอกลักษณ์ของไฟฉายของยี่ห้อ NSX นะครับ ข้อดีเขาจะมีตรงที่ว่า คีบระบายความร้อนเนี่ยเขาเยอะมาก นะ เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมชอบ หนึ่งยี่ห้อเลยที่ผมชอบ คือซ่อมได้ อะไรก็มีขายแต่ต้องซื้อผ่านเซลล์นะครับ แต่ต้องซื้อผ่านเซลล์แล้วก็ นานๆจะเจอเสียสักตัวหนึ่งก็ไม่ค่อยเยอะไม่บ่อยนะเป็นหนึ่งรุ่นที่ไม่บ่อยเป็นหนึ่งยี่ห้อที่ไม่เจอบ่อย ไม่เจอเสียบ่อยนะครับ แต่อย่างเนี้ยสวิตช์ท้ายเสียแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับราคาถูกอะ ซ่อมก็คือในราคาที่เป็นสวิตช์ไฟฉายทั่วๆไปนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรแนะนำมากมายนะครับก็ ลองไปถ้าสนใจหาไฟฉายมาเล่นก็ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ NSX นะครับยี่ห้อ NSX นะครับ ตัวนี้เป็นถือไฟฉายที่รูปทรง ค่อนข้างทำออกมาแล้วจุดระบายความร้อนเนี่ยผมชอบนะครับคือระบายความร้อนด้วยคีบอลูมิเนียมที่ตัวไฟฉายคีบมันเยอะนะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดโหมดเทอร์โบเนี่ย เปิดโหมดเทอร์โบเนี่ยผมเปิดเทอร์โบอยู่นะถามมันร้อนไหมมันร้อนนะครับแต่ว่าการระบายความร้อนเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีอะนะครับ หรือถ้ามีลมพัดลมผ่านลมผ่านเอื่อยๆเงี้ยมันก็ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยคีบระบายมันเยอะแล้วก็เล็กบางนะครับ ก็มันก็เหมือน คีบตรงเนี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆทำหน้าที่กับหม้อน้ำรถยนต์นะครับ เหมือนกับทำเป็นหน้าที่รังผึ้งเลยนะ เนี่ยจับถามว่าร้อนไหมร้อนนะ ร้อนนะครับแต่ถ้าผมเปิดโหมดเบาๆไม่ต้องถึง 10,000 ลูเมนนะ เนี่ยเห็นไหมพอเราเปิดร้อนมากๆเนี่ยกระจกมันขึ้นฝ้าเนี่ยก็ปกตินะครับ เพราะว่าความเย็นกับความร้อนเจอกันมันก็เกิดเป็นไอน้ำแน่นอนนะครับ หรือถ้าถอดออกมาเช็ดก็จะดีขึ้นนะครับแต่ หรือถ้าปล่อยสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปเองนะครับอันนี้ก็ยังถือเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาหลักเลยนะ เล็กแรงแน่นอนแนะนำอีกหนึ่งยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอสีบ่อยไม่ค่อยเจอเสียบ่อยด้วยแล้วก็รูปทรงทำออกมาค่อนข้างจะดีอะนะครับแล้วก็ สีเรื่องของสีผิว สีที่ทำอโนไดซ์มากับตัวผิวของไฟฉายนะผมถือว่า ถ้า10คะแนนนี่ผมให้8ให้9คะแนนเลยนะ เพราะว่าสีมันทำออกมาค่อนข้างดีไม่ลอกง่ายนะครับนอกจากว่าทำตกกระแทก นะครับหรือเอาอะไรไปขัดเนี่ยนะครับถลอกแน่นอนนะแต่ถ้าแบบมาถือกำใช้งานเนี่ยครับ ดูก็น่าอายุการใช้งานนะผมว่าไม่ต่ำกว่า5ปีอะเอาจริงๆ เพราะว่าสีมันเคลือบมาค่อนข้างจะโอเคค่อนข้างจะหนานะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะคลิปไฟฉายนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ซ่อมเรียบร้อยซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมง่ายซ่อมได้นะครับมีอะไหล่ขายนะครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับบายช่างมิ้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ช่างไฟฉายใจดีนะครับไม่ได้ดุร้ายอะไรนะครับ <laughs> โอเคครับสนใจโทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยกันก็ได้นะ โอเคครับฝากด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงครับสวัสดีครับ